ปิยโตชยะเตโสโก ที่ใดมีรักที่นั่นมีแต่ความเศร้าโศก ปิเยหิวิปโยโคทุกโขความพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งปวงย่อมเป็นทุกข์ พระไตรปิฎก ชราสุตนิเทศ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ชีวิตนี้น้อยหนอมนุษย์ย่อมตายภายใน100 ปีมนุษย์ใดย่อม เป็นอยู่เกินไปมนุษย์ผู้นั้นย่อมตายเพราะชราโดยแท้แล ว่าด้วยชีวิตเป็นของน้อย คำว่าชีวิตนี้ มีความว่าศัพท์ว่าชีวิตได้แก่อายุ ความตั้งอยู่ ความดำเนินไป ความให้อัตภาพดำเนินไปความเป็นไป ความหมุนไป ความเลี้ยง ความเป็นอยู่ชีวิตินทรีย์อันหนึ่งชีวิตน้อยคือชีวิตนิดเดียว โดยเหตุสองประการคือชีวิตน้อยเพราะ ตั้งอยู่น้อยหนึ่ง ชีวิต น้อยเพราะมีกิจน้อยหนึ่ง ชีวิตน้อยเพราะตั้งอยู่น้อยชีวิตเป็นอยู่แล้วในขณะจิตเป็นอดีตย่อมไม่เป็นอยู่ ชีวิตจักเป็นอยู่ในขณะจิตเป็นอนาคต ชีวิตย่อมเป็นอยู่ในขณะจิตเป็นปัจจุบันจักไม่เป็นอยู่สมจริงดัง พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ชีวิตอัตภาพสุขและทุกข์ทั้งมวลเป็นธรรมประกอบกันเสมอด้วยจิตดวงเดียวขณะย่อมเป็นไปพลันเทวดาเหล่าใดย่อมตั้งอยู่ตลอด84,000กับเทวดาเหล่านั้นย่อมไม่เป็นผู้ประกอบด้วยจิตสองดวง ดำรงอยู่เลยขันธ์เหล่าใดของสัตว์ที่ตาย หรือของสัตว์ที่เป็นอยู่ในโลกนี้ดับ แล้วขันธ์เหล่านั้นทั้งปวงเทียวเป็นเช่นเดียวกันดับไปแล้วมิได้ สืบเนื่องกันขันธ์เหล่าใดแตกไปแล้วในอดีตเป็นลำดับและขันธ์เหล่าใด แตกไปแล้วในอนาคตเป็นลำดับความแปลกกันแห่งขันธ์ทั้งหลายที่ดับ ไปในปัจจุบันกับขันธ์ เหล่านั้นมิได้มีในลักษณะสัตว์ไม่เกิดด้วยอนาคต ขันธ์ย่อมเป็นอยู่ด้วยปัจจุบันขันธ์สัตว์โลกตายแล้วเพราะความแตกแห่ง จิตนี้เป็นบัญญัติทางปรมัตถ์ขันธ์ทั้งหลายแปรไป ฉันทย่อมเป็นไป ดุจน้ำไหลไปตามที่ลุ่มฉะนั้นย่อมเป็นไปตามวาระอันไม่ขาดสายเพราะ อายตนะหกเป็นปัจจัยขันธ์ทั้งหลายแตกแล้ว ถึงความตั้งอยู่กองขันธ์มิได้มีในอนาคตขันธ์ทั้งหลายที่เกิดแล้วย่อมตั้งอยู่เหมือนเมล็ดพันธุ์ผักกาดตั้งอยู่บนปลายเหล็กแหลม ฉะนั้นแห่งธรรมขันธ์ทั้งหลายที่เกิดแล้วนั้นสกัดอยู่ข้างหน้าแห่งสัตว์เหล่านั้น ทั้งหลายมีความทำลายเป็นปกติมิได้เจือปนกับขันธ์ที่เกิดก่อนย่อมตั้งอยู่ขันธ์ทั้งหลายมา โดยไม่ปรากฏแตกแล้วก็ไปสู่ที่ไม่ปรากฏย่อมเกิดขึ้นและเสื่อมไปอย่างนี้ ชีวิตน้อยเพราะมี กิจน้อยชีวิตเนื่องด้วยลมหายใจออกเนื่องด้วยลมหายใจเข้าเนื่องด้วยลมหายใจออก และลมหายใจเข้าเนื่องด้วยมหาภูตรูป อุ่นเนื่องด้วยการอาหารเนื่องด้วยวิญญาณกระชกายอันเป็นที่ตั้งแห่งลมหายใจออก และลมหายใจเข้า เหล่านี้ก็ดีอวิชชาสังขารตัณหาอุปาทาน และภพอันเป็นเหตุเดิมแห่งลมหายใจออก และลมหายใจเข้าก็ดีปัจจัยทั้งหลายก็ดีตัณหาอันเป็นแดนเกิดก่อนก็ดีรูปธรรมและอรูปธรรมที่เกิด ร่วมกันอรูปธรรมที่ประกอบกันขันธ์ที่เกิดร่วมกันแห่งลมหายใจออกและลมหายใจเข้า เหล่านี้ตัณหาอันประกอบกันก็มีกำลังสาม ธรรมเหล่านี้มีกำลังสามเป็นนิจต่อกัน และมิได้ตั้งมั่นต่อกันและกันย่อมยังกันและกันให้ตกไปเพราะความต้านทาน แก่กันและกันธรรมเหล่านี้ จึงไม่ดำรงกันและกันไว้ได้ธรรมใดให้ธรรมเหล่านี้เกิดแล้วธรรมนั้นมิได้มี ก็แต่ธรรมอย่างหนึ่งมิได้เสื่อมไปเพราะธรรมอย่างหนึ่ง ก็ขันธ์เหล่านี้แตกไปเสื่อมไปโดยอาการ ทั้งปวงขันธ์เหล่านี้อันเหตุปัจจัยมีในก่อนให้เกิดแล้วเหตุปัจจัยอันเกิดก่อนเหล่าใดเหตุปัจจัยเหล่านั้นก็ตายไปแล้วในก่อน ขันธ์ที่เกิดก่อนก็ดีขันธ์ที่เกิดภายหลังก็ดีมิได้เห็น กันและกันในกาลไหนๆฉะนั้น ชีวิตจึงชื่อว่าเป็นของน้อยเพราะมีกิจน้อยอย่างนี้อันหนึ่ง เพราะเทียบชีวิตของพวกเทวดาชั้นจาตุมหาราชชีวิตของมนุษย์ก็น้อย คือเล็กน้อยนิดหน่อยเป็นไปชั่วขณะเป็นไปพลันเป็นไปชั่วกาลเดียวเดียวตั้งอยู่ไม่ช้า ดำรงอยู่ไม่นาน เพราะเทียบชีวิตของพวกเทวดาชั้นดาวดึงส์ เพราะเทียบชีวิตของพวกเทวดา ชั้นยามา เพราะเทียบชีวิตของพวกเทวดาชั้นดุสิต เพราะเทียบชีวิตของพวกเทวดาชั้นนิมมานรดี เพราะเทียบชีวิตของพวกเทวดาชั้นปรนิมมิตวัตตี เพราะเทียบชีวิตของพวก เทวดาที่เนื่องในหมู่พรหมชีวิตของมนุษย์ก็น้อยคือเล็กน้อยนิดหน่อยเป็นไปชั่วขณะ เป็นไปพลันเป็นไปชั่วกาลเดียวเดียวตั้งอยู่ไม่ช้าดำรงอยู่ไม่นาน สมจริงดังที่พระผู้มีพระภาค ตรัสว่าดูกรภิกษุทั้งหลายอายุของพวกมนุษย์นี้น้อยจำต้องลาไปสู่ปรโลกมนุษย์ทั้งหลายจำต้อง ประสบความตายตามที่รู้กันอยู่แล้วควรทำกุศลควรประพฤติพรหมจรรย์ไม่มีมนุษย์ที่เกิดมาแล้วจะไม่ตายดูกรภิกษุทั้งหลายผู้ใดอยู่นานผู้นั้นก็เป็นอยู่ได้เพียง100 ปี พระผู้มีพระภาคผู้สุคตศาสดาครั้นตรัสไวยากรณภาสิทธินี้จบลงแล้วจึงตรัสคาถา ประพันธ์ต่อไปอีกว่า อายุของพวกมนุษย์น้อยบุรุษผู้ใคร่ความดีพึงดูหมิ่นอายุที่น้อยนี้ พึงรีบประพฤติให้เหมือนคนถูกไฟไม่ศีรษะ ฉะนั้นเพราะความตายจะไม่มาถึงวันคืนย่อมล่วงเลยไปชีวิตก็กระชั้นเข้าไปสู่ความตายอายุของสัตว์ทั้งหลายย่อมสิ้นไปเหมือนน้ำในแม่น้ำน้อยย่อมสิ้นไป ฉะนั้นเพราะจึงชื่อว่าชีวิตนี้น้อยหนอคำว่ามนุษย์ย่อมตายภายใน100 ปีมีความว่ามนุษย์ย่อมเคลื่อนตายหายสลายไปในกาล ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานจะได้มีกำลังใจสร้างสรรค์เรื่องราวย้อนอดีตปาฏิหาริย์มาให้รับฟังขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง และรับชมร่วมอนุโมทนาบุญและอุทิศบุญกุศล เพื่อครูบาอาจารย์ขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพร่างกายการงานการเงิน แด่ท่านผู้ฟังทุกท่านผลบุญกุศล เป็นปัจจัยผลบุญต่อไปเบื้องหน้าสาธุ